สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับKruNokในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มาตรฐานตัวชี้วัดท 1.1 ป 1/1 อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆ ท 1.1 ป 1/2 บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่าน ท 2.1 ป 1/1 คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อ่านสะกดคำและอ่านเป็นคำที่ประสมสระอิได้ถูกต้อง 2. เขียนสะกดคำที่ประสมสระอิได้ถูกต้อง สระอิเป็นสระเสียงสั้นเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้น กิจกรรมพัฒนาความรู้ อ่านประสมคำสระอิ ปิติ อ่านว่าปออิปิ ตออิติ ปิติ สิริ อ่านว่าสออิสิ หอรออิริ สิริ หิริ อ่านว่าหออิหิ หอรออิริ หิริ ธิดา อ่านว่าทออิทิ ดออาดา ธิดา บิดา อ่านว่าบออิบิ ดออาดา บิดา วิชา อ่านว่าวออิวิ ชออาชา วิชา ศิลา อ่านว่าสออิสิ ลออาลา ศิลา สิขา อ่านว่าสออิสิ ขออาขา สิขา ลิเก อ่านว่า ลออิลิ กอเอเก ลิเก จิระ อ่านว่า จออิจิ รออะระ จิระ ศิวะ อ่านว่า สออิสิ วออะวะ ศิวะ สิระ อ่านว่า สออิสิ รออะระ สิระ กิโล อ่านว่ากออิกิ ลอโอโล กิโล วิไล อ่านว่า วออิวิ ลอไอไล วิไล วิธี อ่านว่า วออิวิ ทออีที วิธี วิถี อ่านว่าวออิวิ ถออีถี วิถี กะปิ อ่านว่ากออะกะ ปออิปิ กะปิ กะทิ อ่านว่ากออะกะ ทออิทิ กะทิ มะลิ อ่านว่ามออะมะ ลออิลิ มะลิ อาทิ อ่านว่าออาอา ทออิทิ อาทิ ตำหนิ อ่านว่า ตออำตำ หอนออินิ ตำหนิ นิทาน อ่านว่า นออินิ ทออานอทาน นิทาน นิยาย อ่านว่า นออินิ ยออายอยาย นิยาย นิยาม อ่านว่า นออินิ ยออามอยาม นิยาม นิยม อ่านว่า นออินิ ยอโอมอยม นิยม พิการ อ่านว่า พออิพิ กออารอการ พิการ พิกุล อ่านว่า พออิพิ กออุลอกุล พิกุล วิหาร อ่านว่า วออิวิ หออารอหาร วิหาร วิหก อ่านว่า วออิวิ หอโอคอหก วิหก กิจกรรมพัฒนาความรู้ รู้จักความหมายของคำสระอิ ติ คือการตำหนิชี้ข้อบกพร่อง ปิติ ความยินดี ความปลาบปลื้ม ความปิติยินดี เช่น พ่อแม่มีความปิติกับความสำเร็จของลูก กะทิ น้ำสีขาวขุ่นที่ได้จากการคั้นเนื้อมะพร้าวขูดกับน้ำ เรียกมะพร้าวห้าว เนื้ออ่อนนิ่ม รสชาติหวานมัน น้ำภายในผลข้น ว่ามะพร้าวกะทิ กะปิ เครื่องปรุงรสเค็ม มีสีน้ำตาลหรือแดงคล้ำ ทำด้วยกุ้งหรือเคย โขลกกับเกลือจนเข้ากันแล้วหมักไว้ มะลิ ชื่อไม้พุ่มดอกสีขาว กลิ่นหอมเย็น พันธุ์ที่มีกลีบชั้นเดียวเรียกมะลิลา พันธุ์กลีบซ้อนเรียกมะริซ้อน บิดา คือพ่อผู้ให้กำเนิดผู้ก่อตั้ง วิชา ความรู้ ความรู้ที่ได้จากการเล่าเรียนหรือฝึกฝนมา เช่น วิชาภาษาอังกฤษ วิชาศิลปะ ศิลา คือหิน สิขา เปลวไฟ ยอด ปลาย ลิเก การแสดงชนิดหนึ่งมาจากชาวมลายู มีบทเจรจาสลับร้องกลอนด้น วิธี คือแนวทางหรือหนทางที่จะทำ เช่น วิธีย้อมผม วิธีเลี้ยงเด็กอ่อน วิถี คือสาย แนว ถนนทาง มักใช้ประกอบกับคำอื่น เช่น วิถีชีวิต บาทวิถี กิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจ ฉันมีชื่อว่าอะไร ข้อ 1 ภาพนี้มีชื่อว่าอะไร กอไก่ วิ ขอไข่ ริ คอควาย ติ ข้อนี้ตอบข้อคอควาย ติ คือการตำหนิ ข้อ 2 ภาพนี้มีชื่อว่าอะไร กอไก่ ลิเก ขอไข่ สิขา คอควาย ศิลา ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ลิเก ข้อ 3 ภาพนี้มีชื่อว่าอะไร กอไก่วิถี ขอไข่วิธี คอควายปิติ ข้อนี้ตอบข้อคอควาย คือความยินดี ปิติยินดี ข้อ 4 ภาพนี้มีชื่อว่าอะไร กอไก่มะลิ ขอไข่กะปิ คอควายกะทิ ข้อนี้ตอบข้อขอไข่ กะปิ ข้อ 5 ภาพนี้มีชื่อว่าอะไร กอไก่วิชา ขอไข่บิดา คอควายธิดา ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ วิชา ข้อ 6 ภาพนี้มีชื่อว่าอะไร กอไก่ลิเก ขอไข่สิขา คอควายศิลา ข้อนี้ตอบข้อขอไข่สิขาคือเปลวไฟ ข้อ 7 ภาพนี้มีชื่อว่าอะไร กอไก่ลิเก ขอไข่สิขา คอควายศิลา ข้อนี้ตอบข้อคอควายคือหินนะคะ ข้อ 8 ภาพนี้มีชื่อว่าอะไร กอไก่วิชา ขอไข่บิดา คอควายธิดา ข้อนี้ตอบข้อขอไข่ บิดา ที่แปลว่าพ่อผู้ให้กำเนิด ผู้ก่อตั้ง ข้อ 9 ภาพนี้มีชื่อว่าอะไร กอไก่มะลิ ขอไข่กะปิ คอควายกะทิ ข้อนี้ตอบข้อคอควายกะทิ ข้อ 10 ภาพนี้มีชื่อว่าอะไร กอไก่มะลิ ขอไข่กะปิ คอควายกะทิ ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ มะลิ ค่ะ คุณครูก็ต้องขอชมเชยนักเรียนที่มีความตั้งใจในการฝึกฝนการอ่านประสมคำสระอิ และก็ขอปรบมือให้กับคนเก่งนะคะ ที่สามารถตอบคำถามได้ถูกต้องครบถ้วนทุกข้อสำหรับชั่วโมงนี้ครูนกฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ